Stop. โอเค
Get ready.
Hey, house station man. Oh my god, you kidding me? โอ้พักพอประมาณนะเก็บคอแล้วหูวิ่งพอประมาณ
These guys can't hold out.
ใส่หูฟังนอนไม่เปิดเพลงพอประมาณหรือเปล่าวะเนี่ยผ่อนเบาแล้วนะ ให้ตายเถอะมันแก้เขินประมาณนะเออ
Where the hell is the commander? This is his op.
Oh my god.
Good work, yeah?
Good work, yeah.
Sokol is back from custody.
Come back to goddamn working easier.
Okay, friends. Corpus are willing to trade.
Good work, yeah.
Go ahead and release the Markov
แม่งระดับยังไม่ยากพอประมาณเลยชิบหายเอ้า อ้าว Damn Sokong. My brother Sokong นี่นะเลือดร้อน เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ my god พ่อมึงเผาแป๊บเดียวตาย เมกแม่งโกงชิบหาย ฮัลโหลขอเป็นไม่จุดนี้จะไปบ่มัน
Quick, get go. Medic is down.
บอสเหี้ยอะไรวะเนี่ยด่าน ออกมานานแล้วแม่งนานๆทีมาแตะแล้วจำความเล่นส่วนตัวเอาปืนพกมาเวลศูนย์แบบ อินฟอร์มี่พอมัน
Here's the first aid kit.
เอ้า what the fuck
First aid kit here. Bulldozer! Make a left on the line fast. Yes.
นี่สุดจังวะ แม่งยิงตั้งหลายนัดซัดหัวแม่งมีตัวตนว่ะ ไม่ใช่ตระกูลบูลโดเซอร์แล้ว โอ้ไอ้กว่าบาเลตมาพอบาเลตมาพอประมาณที่ไหมฮะ อาร์ พี จี ด้วยเหี้ยเอ้ย โอ้โหโหด้วย โอ้โหโห ยิงกัน ยิงไม่เข้าหาเลยเลยให้ตายเถอะ โอ้หูวิ่งเว้ย
Enemy has no more medicine.
เสียงวงวายพอประมาณ
There's cops everywhere!
อะไรใส่หูฟังแล้ว
Drop.
ออกอาการบ่อยแน่ๆใส่เป็นชั่วโมงกว่าให้ตายเถอะ ว้าว หัวเป็นระเวงสรรพคุณผลไม้มาช่วยพอประมาณ เป็นคอก่อนแล้วมาเป็นหูแล้วให้ตายเถอะ
Follow me.
เป็นอากาศหนาวแล้วเป็นพอประมาณฟังเสียงพอประมาณไปพูดกับครอบครัวแล้ว
Cloaker is a goner!
ก็อ้างเป็นหวัดแม่งตลอดเลย อาการหวัดจมูกพอเริ่มหายพอประมาณแล้วเออ นี่เกียงเง่าพอประมาณพอว่าว่าพอพูดมัน อัปเดตเบอร์เก่งเหรอเบอร์ไงพูดไป โอ้
Who the hell are these guys? Ex-military?
โอ้
Clover is down.
เอส พี เค
Just stay there. Now, go!
I see one of them.
หมวกมันหลุดแล้วเหรอวะ
Military?
เอาไหนวะ โอ้
Medic is down.
นึกว่าจะอัดเงียบเดียวให้ตายเล่นเงียบชิวแล้วนึกว่ามันจะง่ายเว้ยเอาแบบนี้ดีกว่าจะได้นี่
Down to only you, friend. Keep calm, yeah? Ghost doesn't buy the victim.
หาเอาตัวประกันพอประมาณก่อน
Get some course on those wounds and get back into play, yeah? I've got the coppers talking about a trade. Look around for a marked civvy, then go ahead and free the person.
ดูทีน้ำเงินสัตว์เอาขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิ God damn fuck kidding me กดไมค์เสือมาด้วย
Nicely done, friends. Tony is back from custody.
Put them up. Get them up.
Good old Locke has negotiated a trade.
Hands where I can see them. Now cuff you.
Find the marked hostage and release them.
เชอบเดี๋ยวเสี่ยว พูดตัวพูดตัวเองแล้วเสียงหัววิ่งเลยเนี่ยให้ตาย
Go ahead and tie up some civilians to bring the situation under control.
Reach for the sky.
Good luck, friends.
พ่อมึงเผาระยะไกลไอ้เหี้ยมึงล้อกูเล่นดิบนหัวใจแล้วอ๋อตบน้ำเดียวไปล่วงเลย
Tony, give Sokol a hand.
Oh my back man. Oh you got it. You got it. You got it man.
Oh, who's got a medic bag?
Tony is down.
Oh you fucking kidding me. พ่อมึงเบิร์นระยะไกลชิบหายไอ้เหี้ยบอสหัวควายออกเกมเลยชิบหาย <laughs> โอ้ไอ้ชิบหายโหดชิบหายเลยมึงมีตัวตนไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูฟาดไปหลายจนหมวกหลุดแล้วไอ้เหี้ยยิงหัวมึงไม่คล้ายดูบูลโดเซอร์เลยมันไอ้เหี้ยกีบี้กีกีบี้ออกแต่น้ำเสียงแต่สีหน้ากูไม่เข้าอารมณ์พอประมาณเลยเออเขาโอ้ยชิบหายเอ้ยโอเคโอเคโอเคไอชอบผมมันนะโอเคทบทวนอาการเก้เหงาพอมันเพื่อแล้วไม่รุ่งประมาณเลยไม่พออย่างวะออกมาอยู่สังคมนี่บอกทบทวนเหมือนตัวเองแบบเด็กคือคือเด็กคือจุบเรย์ประมาณน่ะโอ้ไม่ทำทำเองก็ไม่ได้เป็นขนาดนี้หรอกวะเหี้ย